ล็กๆแหละ
ไร่นึงก็ถัวเฉลี่ยไปเก็บกว่าจะยังไงก็ได้ไร่ละแสนครับ
อืม
ไร่ละแสน
ต้นทุน20,000
ครับ
แสดงว่าก็กำไรอย่างน้อยที่สุดก็
ก็ไร่นึงไม่ต่ำกว่าไร่ละ6-7 หมื่นได้ ผมเคยทำแปลงนู้น10 ไร่มันฝนมันตกต่อเนื่องมันติดคอสองต่อเลยผมเคยได้10 ไร่เคยได้1.6 ล้าน
เกษตรทำกินบนแผ่นดินถิ่นบ้านเกิด รักษาถิ่นกำเนิดให้ดีเลิศและมั่นคง
สมชาย บุญชื่น เจ้าของสวนมะกอฮอลแลนด์ ตำบลภูน้ำหยดครับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับเนี่ยต้องลงทุนประมาณเท่าไหร่
10 ไร่มะละกออย่างน้อยต้องมี200,000นะ
ลงทุนนะ
ครับ
200,000 บาท
ครับ
และ200,000 บาทที่ว่าเนี่ยถ้าเราจะเก็บผลผลิตจริงๆถ้ามันได้ดีๆเนี่ย ราคาดีๆเนี่ย
มันอยู่ที่ช่วงราคาถ้าราคาดีๆบางคนเก็บแค่ 3-4 รอบคุ้มทุนเลยก็มี
อืม
ครับ
แล้วมะละกอ
อยู่ที่
ครอบหนึ่งตอนต่อครั้งนี่เก็บได้กี่รอบล่ะ
โอ้โหมันเก็บได้ถือบ้ากันถึง6 เดือน7 เดือน8 เดือนนู่นครับ6-7 เดือนนู่นน่ะ แล้วก็4-5
โอ้
วันเก็บ
อืมเชื่อวันเก็บทีหนึ่ง
ครับ
ยังของคุณสมชายเนี่ยเคยประเมินไหมว่ารายได้จริงๆมันเคยที่แบบแปลงเล็กๆอ่ะ
ไร่นึงก็ถัวเฉลี่ยไปเก็บกว่าจะยังไงก็ได้ไร่ละแสนครับ
อืม
ไร่ละแสน
ต้นทุน20,000
ครับ
แสดงว่าก็กำไรอย่างน้อยที่สุดก็
ก็ไร่นึงไม่ต่ำกว่าไร่ละ6-7 หมื่นได้
ไม่ต่ำกว่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดราคาดีๆนี่คุณสมชายเคยขายราคาดีไหมเท่าไหร่
ราคาดีก็เคยได้ถึง30 กว่า
30กว่าหน้าสวนเนี่ย
ครับ ครับแต่ช่วงราคามันสูงมากๆมันก็ไม่ค่อยจะติดช่วงร้อน
อ๋อเห็นเขาบอกปีนี้เคยถึง50 บาทไหม
50-60อะครับ
50-60 บาทได้ขายบ้างไหม
ครับ ได้ขายอยู่40อยู่รอบหนึ่ง
40 รอบหนึ่ง
ไม่ทันจะเข้ารอบ
ไอตอนนั้นได้เท่าไหร่
ได้4 โล 40ครับ
40 บาทได้เยอะไหมเงิน
ไม่เยอะ ไม่ได้ไม่มะกอไม่กิโลเลยได้ตังค์เยอะ
อืม อ
ครับ
ืมแต่ถ้าจริงๆถามว่าจริงๆว่ามะละกอที่เราปลูกเนี่ยต้องราคาเท่าไหร่ที่เกษตรกรจะอยู่ได้
ขั้นต่ำกว่าพื้นๆก็อย่าให้ต่ำกว่า15 บาทนะครับ
โอ้ถ้า15 บาทเกษตรกรอยู่ได้ถือว่าไม่ขาดทุน
ครับ อยู่ได้
เห็นแต่เห็นเขาบอกว่าบางคนใน10 ไร่ก็ได้เป็นล้านๆอ่ะ
ใช่ครับ
อย่างคุณสมชายเคยมีไหมที่
ผมเคยทำแปลงนู้น10 ไร่มันฝนมันตกต่อเนื่องมันติดคอสองต่อเลยผมเคยได้10 ไร่เคยได้1.6 ล้าน
ล้านหก10 ไร่เนี่ยนะ
ครับ
โอ้แสดงว่าเกษตรกรเนี่ยทำมะละกอนี่เงินล้านนี่มองได้ง่ายๆเลยใช่ไหม
ครับแต่มันก็ทำยากมันต้องดูแลสนใจจริงๆครับ
อืมไร่หนึ่งปลูกได้กี่ต้น
อะไรนะครับ
ไร่หนึ่งนี่ปลูกได้กี่ต้น
ไร่ปลูกได้210 ต้น
10 ต้นนะ
ครับ
และคิดว่าจะทำมะละกออีกนานไหม
ก็จะทำไปเรื่อยครับ
อืม
ถ้ายัง จะทำไปเรื่อยก็ควบคู่กันไปอยู่เงี้ยครับ
อืมคงไม่กลับมาที่พืชไร่แล้ว
ครับก็พืชไร่ก็ต้องทำเพราะว่าเราทำที่หมุนเวียนนะเราไม่ทำซ้ำที่เดิมครับ
อืม โอ
อย่างกล้วยหอมผมก็ไม่เคยทำซ้ำที่เพราะทำปีนี้ปีหน้าผมก็ปักมัน
้
สลับที่วนแล้วก็วนเวียนเอากลับมาทำด้วยผมไม่ทำซ้ำปีสอง
อืม แต่ณวินาทีนี้ถ้าเกิดว่าในสมชายที่อยู่ทำ พืชมาหลายชนิดเนี่ยจะแนะนำเกษตรกรว่าถ้าจะให้มีกำไรนี่จะทำยังไง
ก็ ทำเกี่ยวกับพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ มกฮอลแลนด์อ่ะลงทุนสูงจริงแต่ผลตอบแทนสูง
อืม
แต่ก่อนทำต้องศึกษาดูให้ดีเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะต้องศึกษาให้ดีครับมกฮอลแลนด์เนี่ย
อืม
ศึกษาหาตลาดให้เรียบร้อยแล้วศึกษาให้ดี ถ้าศึกษาดีก็ คนไม่มือไม่ใหม่เก่งๆประสบความสำเร็จก็เยอะ เดี๋ยวพยายามให้เป็นที่ใหม่ๆอยู่ห่างๆเขาถ้าที่ที่มันอยู่ใกล้เขาอะมันไปทำตามเขาอะใกล้ๆกันปัญหาโรคเยอะ
อืม
ครับ มันจะ โรคมันจะ ถ้าเราไปทำก่อนเขาอะเราพยายามอย่าไปทำพื้นที่เดิมๆ
อืม
แปลงติดกันเราก็อย่าไปทำเราพยายามไปเจาะทำพื้นที่ที่อยู่ห่างๆเขาครับยังไงโรคก็น้อย ครับ แต่ถ้า ยิ่งแปลงเล็กด้วยไปทำใกล้เขาอย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยครับอย่างแปลงเนี่ยใหญ่ใกล้ๆกันเนี่ยไปปลูกแปลงเล็กข้างๆถึงคนละแปลงก็จริงเงี้ย
ครับ อืม
ลมทับมาโอ้โหดูแลโรคยากมาก
อืม
ครับ
ฉะนั้นก็ขึ้นมาก็ต้องพยายามห่างกับแปลงเก่า
ครับ ต้องพยายามห่างกับแปลงเก่า